เราจะเรียนหัวข้อนี้การใช้ภาษาแปลที่เหมาะสมเนี่ยนะฮะเป็นครั้งที่สอง คือเอ่อที่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้มาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ผมไปสอนให้สมาคมนักแปล แล้วก็วันจันทร์ผมไปสอนที่ธรรมศาสตร์นะฮะ คือปัญหาของนักแปลเนี่ยเหมือนกันหมดเลยที่ไปสอนทุกที่เนี่ยมีปัญหาตรงภาษาไทย นะแล้วก็เวลาที่เราแปลเนี่ยเราชอบแปลแกะศัพท์เป็นคำๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ผมจะเอาภาษาอื่นมาให้ดูด้วยนอกจากภาษาอังกฤษ ว่าเวลามันแปลแกะศัพท์เป็นคำๆแล้วเนี่ยมันแปลกมาก คือไอตอนที่ผมแก้งานเนี่ยปีแรกๆเลยนะ เอ่อ ผมแก้งานให้นานมีบุ๊กส์เนี่ยผมได้แก้ภาษาอังกฤษไปแค่สามเล่ม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกาหลีเยอรมันสเปนจีน <laughs> ผมอ่านไม่ออกเลยนะไอ้ภาษาพวกเนี้ยพอแก้ไปได้เรื่องนึงเนี่ยเขาติดใจก็มาให้แก้เรื่อยๆแล้วตอนที่นักแปลเถียงกับผมอย่างเงี้ยคือไอตอนส่งงานไปเนี่ยเนื่องจากภาษาที่เราอ่านไม่ออกเนี่ย เราก็ส่งให้นักแปลดูว่าเขาไม่พอใจตรงไหนหรือเปล่าก็นัดวันเวลากันแล้วก็โทรศัพท์คุยกัน ผมแก้ไปเนี่ยสำนวนจีนเนี่ยผมแก้ไปว่าจับปลาสองมือ พี่นักแปลเขาก็เถียงกับผมเขาบอกน้อง ภาษาจีนเนี่ยมันกระต่ายจริงๆนะคะ บอกผมเข้าใจครับพี่คือผมไม่ได้อธิบายอะไรเขาต่อนะผมถามเขากลับไปว่าพี่เอาม้าหายล้อมคอกไหมครับ พี่ก็บอกมันวัวไม่ใช่เหรอน้องนั่นแหละครับกรณีเดียวกันเข้าใจไหมคือถ้าเราซื่อบื้อเราแปลแกะศัพท์เป็นคำๆอย่างเงี้ยมันจะได้ภาษาที่มันประหลาดมากทีทีนี้ภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีภาษาที่ดีนะมันมีแต่ภาษาที่เหมาะสม อ่ะ ข้างหัวตัวเองก็คือ รู้ไหมอยู่ตรงไหนข้างหัวตัวเอง คนไทยเรียกว่า ขมับ แล้วคนอเมริกันมันจะเขียนหนังสือแบบนี้มันไม่มีใครใช้ศัพท์ว่า temple คือตั้งแต่ผมแก้นิยายอเมริกันมันเกินห้าสิบเล่มนี่นะผมเคยเจอครั้งเดียว ที่นักเขียนใช้ว่า temple ผิวห้อยเป็นชั้นๆคือไอ้พวกนี้มันเป็นพวกที่แบบว่าอ้วนแบบเนื้อเพลอะคืออ้วนมันจะมีสองแบบอ้วนเนื้อแน่นกับอ้วนเนื้อเพล คนไทยจะเรียกว่าผิว ย้วยมันเข้าใจเขาอะไรอย่างเสื้อผ้า <laughs> อย่างเสื้อยืดเวลาใส่ไปนานๆแล้วมันย้วยแต่ผิวก็ไม่ย้วยเขาใช้อะไร หย่อนคล้อย ไอ้ที่ผมบอกว่าให้เล่นท่าง่ายใช้ภาษามาตรฐานเนี่ยคืออย่างนี้เวลาตอบถูกเนี่ยมันจะเหมือนกัน ชูหัวขึ้นยืดคอผงกหัวขึ้นไอ้นี่คือคำที่นักแปลแปลมา คือเอ่อภาษาอังกฤษที่มันเจอบ่อยเนี่ยก็คือ he crane his neck มันก็เลยมียืดคอไง หรือ he raised his head มันก็เลยมีชูหัวขึ้น พอหกหัวขึ้นทำยังไง ชะโงกมันจะไปข้างหน้า ถ้าไปข้างบนนี่มันเรียกชะ
เชิด
มีที่ไหนวะ ชะอะไร ไม่ใช่เชิดชะ งองูเหมือนกันคือชะโงกไปข้างหน้า
ชะงี้
ภาษาอะไรวะ แปลกๆชะเง้อ
ชะเง้อ
ชะเง้อเนี่ยไปข้างบน หัวห้อยตัวใครตัวมัน มันแปลได้ไงวะแล้วนี่ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่น่าจะใช่ภาษาอังกฤษอาจจะเป็นภาษาจีน คือตัวละครผิดหวังอะ นึกภาพตัวละครผิดหวังก็คือ
คอตก
คอตก แปลซะยาวเลยแต่นี่ไม่ใช่ภาษาอเมริกันแล้วนะผมจำไม่ได้ภาษาอะไร อยู่กับพื้นเนี่ย กลิ้งนี่ผิดนะ
ทุรนทุราย
ทุรนทุรายเอออย่างนั้นก็ได้แต่ว่าทุรนทุรายมันเป็นส่วนขยาย ในการต้องเอากริยาหลักมาก่อน ก็คือ มันไม่ใช่กลิ้งไออาการที่เราเจ็บปวดเนี่ยเรา ดิ้นดิ้นทุรนทุรายอย่างเงี้ยคือแปลกนะตอบเอาส่วนขยายมาก่อน แต่มันมีอีกคำหนึ่งดิ้นเนี่ยแล้วก็ตามด้วยอีกคำหนึ่งเลยเป็นอักษรควบ โครงสร้างมันจะเป็น พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ ตามด้วยตัวควบสสระแล้วก็พยัญตัวสะกดเป็นอักษรกลาง
ดิ้นพลาด
ดิ้นพลาด ไม่ใช่พลาดนะ คือที่ใช้กันเนี่ยผิดไอ้พลาดเนี่ยมันแปลว่าโกรธจนนั่งไม่ติด ไอ้นี่แปลมั่วนะ คือจำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเอ่อกระโดดเสมอไป สะดุ้ง และด้วยความตกใจเอาออกไปเลยเข้าใจป่ะ คือมันมีนักแปลหลายคนเลยมันชอบมาพูดกับผมมันชอบมาถามว่าครูหนอนไอ้คำนี้มันหายไปไหนบอกมันไม่หายหรอกเว้ยคือภาษาไทยนะมันสะดุ้งไงมันก็ตกใจอ่ะถูกป่ะคุณจะเก็บด้วยความตกใจไว้ทำไมอ่ะก็เอามันออกไปทีนี้จำเนี่ยมันมีอีกความหมายหนึ่งนะที่เจอบ่อย he jump into his car นักแปลก็แปลมาเลยเขากระโดดขึ้นรถบอกคุณเป็นเฉินหลงเหรอคุณถึงกระโดดขึ้นรถได้อ่ะ เขารีบขึ้นรถแค่นั้นแหละจบแล้ว อันนี้เกาหลีคือตอนนั้นถามว่าน้องทำไมน้องแปลแบบนี้อ่ะ น้องบอกว่าต้นฉบับเนี่ยมันเป็นภาษาโบราณอ่ะพี่มันไม่ใช่ภาษาเกาหลีร่วมสมัย ก็เลยแปลแล้วก็แบ่งแกะมาทีละคำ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 ออกมาแบบเนี้ย คือดูความรู้สึกนึกคิดตัวละครเนี่ยคือเราอ่านอย่างนี้เราจะซื้อมาอ่านไหมถ้าเราเจอนิยายแบบเนี้ย ไม่ซื้อแน่นอนถูกป่ะ คืออ่านที่ความรู้สึกนึกคิดที่บอกถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดเนี่ยก็คือตัวละครโกรธจัด
เลือดหน้า
อืม แล้วเป็นบรรณาธิการเนี่ยผมชอบเพราะอะไรทั่วกายไหลย้อนตีกลับปืดแล้วก็ลบ <laughs> นะมาใบแล้วก็ลบ แดงซ่านแล้วก็ลบเสร็จละ เนี่ย
สายแก้
สายเกินแก้หนึ่งคำและมีคำหนึ่ง สายเกิน สายเกินแก้นี่เป็นสมมุติเป็นงานเงี้ยเราส่งเขาไปแล้วใช่ป่ะเออมันก็เอามาแก้ไขไม่ได้แล้วแต่อีกคำหนึ่งเนี่ยก็คือถึงกำหนดส่งแล้วเราทำไม่เสร็จ เขาเรียกว่าสายเกิน กอไก่เหมือนกันเนี่ยแหละ มันแปลว่างาน
สายเกินการ
สายเกินการ งั้นดูบริบทนะว่ามันอะไร แล้วอย่าแปลอย่างข้างบนคือไอ้แปลอย่างข้างบนเนี่ยคนอ่านเหนื่อยแล้วผมก็ไม่เข้าใจนะแปลว่าเขาไม่เหนื่อยว่าเขาแปลแบบเนี้ย อ่า ไอ้นี่ผมว่า see right through his mind ผมว่านะน่าน่าจะแปลแกะมาแบบเนี้ย see right through his mind ก็คือจุดจุดจุดเขาออก
เอาเดาใจ
ฮะ
เดาใจ
ไม่ใช่เดาใจใจเนี่ยถูกแล้วกริยาไม่ดี
อ่าน
อ่านใจเขาออกอย่างนี้ดีกว่า ใครกัน เนี่ยผมวงเล็บเอ่อผมเอาภาษาอังกฤษมาให้ดูด้วยคืออันนี้มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่เขาหมายถึงเอ่อตีตีเรินเจีย อันนี้เรื่องตีเรินเจียเลย ตีเรินเจียตำแหน่งแรกเขาเป็นอะไร นายอำเภอ ไอเนี่ยผมเรียกว่าเล่นท่ายาก คือทำไมไม่แปลง่ายๆว่านายอำเภอ พี่จะอะไรเนี่ยพี่จะอะไรของพี่ อ่ะ เนี่ยคนเดียวกันเนี่ยเราใช้แล้วไม่เหมือนกันด้วยผู้บัญชาการค่ายชายแดนผู้บัญชาการป้อมผู้บัญชาการค่ายผมไม่มีสามคำ ไอ้อย่างนี้อย่าทำนะคือถ้าเราแปลผิดเนี่ย ผิดค่าเดียวแล้วแกแก้ง่าย มันสั่งแทนที่ทั้งหมดได้ คนที่ใหญ่ที่สุดบริเวณชายแดนเนี่ย เวลามีชายแดนมันต้องผ่านอะไร เอออย่าอย่าอย่าเอาเรานี้ก่อนสมมุติเวลาเราจะผ่านชายแดนเนี่ยตรงชายแดนเขาตั้งอะไร
ด่าน
ด่านคนที่ใหญ่ที่สุดของด่านคือ
นายด่าน
นายด่านวิธีคิดคือแบบนี้ไอ้ที่ถ่ายทอดความรู้สึกในคิดโดยไม่ยึดติดศัพท์อ่ะเพราะถ้าเราไปแกะศัพท์มานะมันจะได้ภาษาที่มันประหลาดประหลาดแบบนี้ ไอ้นี่มาจากเกาหลี คนไทยเรียกว่าศิษย์ ศิษย์เอก ทีนี้เกาหลีจีนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับยุคนั้นว่าใครเป็นกษัตริย์นะคือจีนเนี่ยผมเนี่ยเออทีแรกผมก็นึกว่าซ้ายพอไปดูอ่ะไอ้องค์หนึ่งขวาคือมันขึ้นอยู่ความนิยมของกษัตริย์ อืม
คนหอก
พลหอก นะ
Magical Realism ผู้พ้นวิสัย
เออทีนี้ถ้าเราผู้พ้นวิสัยเฉยๆเนี่ยมันมันไม่ครบความ พ้นไปผู้พ้นจุดจุดจุดวิสัย เติมมาอีกหนึ่งหนึ่งคำสามพยางค์แปลว่าทางโลก
โลกียะ
เออ ผู้พ้นโลกิยะวิสัยอ่ะอะไรกัน
ทางโลก
ไอ้นี่มันเรื่องจีนเนี่ยแต่มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษ มันจะมีคำว่าราวคำว่า black อะไรเงี้ยจีนนี่เรียกว่าอะไร แผ่นอะไร
เกิดไม่ทันแน่เลยเนี่ย
แผ่นแปดปีหรอ
เขาเรียกว่าอะไรแผ่นอะไรมันนี้พจนานุกรมเก็บด้วยนะ มันก่อนลองเปิดดูอะ
เป็นเก้าอี้เหรอ
แผ่นกอเอียะ
เฮ้ยเก่ง
จริง
ยังนึกว่าจะเกิดไม่ทันซะอีก
ไอเนี่ยเล่นท่ายาก เล่นท่ายากถ้าท่าง่ายนะไฟจุดจุดจุด เติมมาอีกหนึ่งคำมันอยู่ที่ไหนอะ
ไปทาง
ไม่ใช่ไฟทางไฟ ไฟถนน เล่นท่าง่ายคือท่านี้เข้าใจป่ะ ไอ้ข้างบนนั่นเล่นท่ายาก อ่ะไอ้นี่อ่านว่า หน้าเมื่อกี้อะไรกัน หน้านี้อ่านว่า
อะไรกัน
ไม่ใช่ อ่านว่า ใช่คือแบบต้องแสดงอารมณ์ไม่พอใจ ต้องเติมมาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำ
อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่อะไรกันเนี่ยดูหน้าผมหน้าผมจะอุทานว่าอะไร อะไรกันวะเพราะตอนที่ผมเห็นอะอะไรกันวะมันแปลอย่างนี้ได้ยังไงวะคือไอ้ไล่นักแปลแต่ละคนนี่มันไม่ได้มีผลงานเล่มเดียวนะมันมีผลงานอย่างไอ้คนเนี้ยมากกว่าห้าเรื่อง
ครูต้องใส่สาม
<laughs> ดูเดี๋ยวบุฟเฟ่คามันแปลมาอย่างเงี้ย นึกออกไหมคือไอ้บุฟเฟ่คานี่มันอยู่ที่รถไฟ รถไฟไอ้ขบวนรถไฟเลยเราเรียกว่า
เดี๋ยวไม่
คาคาของรถไฟแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า
แน่
ตู้
ตู้ตู้อะไร ตู้ที่ประกอบอาหารแล้วส่งมาให้เรากินเนี่ย
ตู้เสบียง
ตู้เสบียง แปลแบบนี้นะแปลแบบไอ้ข้างบนนี่มันหน้าด้านสุดๆ ไอ้คนนี้ก็หน้าด้านอีกคนหนึ่ง Dead Station มันแปลสถานีที่ตายไปแล้ว มันหน้าด้านสุดๆ ร้าง สถานีร้าง คืออย่าไปแกะศัพท์ดิมันภาษาอังกฤษมัน dead station อย่างงี้สถานีที่ตายไปแล้วมันก็พังพอดีดิวะ อ่ะอันนี้เขาหมายถึงเอ่อทางภาคเหนือของฝรั่งเศสในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันรบกันเนี่ยมันรบกันทางภาคเหนือของฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่ ไอเอ่อสงคราม เรียกอีกศัพท์หนึ่งได้ว่า คือถ้าใช้คำว่าเอาสงครามมาขึ้นอย่างเงี้ยมันไปแล้วมันไม่สวย ไอ้บริเวณที่มีการสู้รบกันเรา
สนามรบ
ฮะ
สนาม
สนามรบไม่สวย
สมรภูมิ
สมรภูมิสวยกว่าทีนี้เอ่ยสมรภูมิที่มันสำคัญที่สุด อันนี้มันแปลแบบนี้มันจะเป็นคำอธิบายให้เราแปลแล้วเหลือคำเดียวสมรภูมิ
หลัก
หลัก เข้าใจยังวิธีถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดคือแบบนี้ ไอ้แปลแบบข้างบนเนี่ยมันแปลแกะศัพท์ไง